แม่อาจยังไม่รู้ ของใช้ทารกหมดอายุไวกว่าที่คิด ถ้าอยากรู้ว่าต้องเช็คยังไงมาดูกันค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กแข็งแรงโตไวทุกท่านเลยค่ะ คุณแม่อาจสงสัยว่าของใช้ทำไมมีวันหมดอายุด้วย เพราะว่าของใช้ทารกผลิตมาอย่างมีความอ่อนโยนสูง จึงสึกกร่อนได้ง่ายกว่าของใช้ปกติ มาดูกันค่ะว่าของใช้ทารกหมดอายุเมื่อไหร่ หนึ่ง จุกนม จุกนมยางจะมีอายุประมาณ สาม เดือนค่ะ ส่วนจุกนมซิลิโคนจะมีอายุประมาณ หก เดือน และหากจุกนมเริ่มเปลี่ยนสี บวม เนื้อยางนิ่ม แสดงว่าใกล้เสื่อมสภาพแล้วควรเปลี่ยนนะคะ และที่สำคัญขนาดจุกนมควรเปลี่ยนไปตามช่วงวัยของลูกค่ะ สอง ขวดนม หากยังไม่ได้ใช้จะมีอายุการเสื่อมอยู่ที่ สาม ปีค่ะ แต่หากใช้แล้ว ขวดนมประเภทพลาสติก พี พี จะใช้ได้ประมาณ หก เดือน ขวดนมประเภทพลาสติก พี อี เอส มีอายุการใช้งานโดยเฉลี่ย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ขวดนม พี พี เอส ยู หรือขวดสีชา มีอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยประมาณ แปด เดือนถึง สอง ปี เพราะความร้อนจากการทำความสะอาดบ่อยๆ หรือว่ารอยต่างๆ เช่น บุบเบี้ยว มีรอยร้าว ไม่ใส หรือว่ามีขีดข่วนมากก็ควรเปลี่ยนนะคะ สาม ผ้าอ้อมสำเร็จรูป จะมีอายุการผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้า ปี แต่เพียง สองถึงสาม ปี ผ้าอ้อมก็อาจเกิดการเสื่อมสภาพได้ โดยจะซึมซับไม่ดี ยางยืดหมดประสิทธิภาพ และอาจทำให้เกิดการแพ้ผ้าอ้อมได้ ไม่ควรที่โดนความร้อนหรือความชื้นมาก เก็บในห่อที่มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่นและแมลงค่ะ สี่ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ยาสีฟันจะมีอายุการใช้งานอยู่ราวๆ สองถึงสาม ปีนับจากวันที่ผลิต สามารถสังเกตได้หากเริ่มบีบไม่ออก แห้ง สีเปลี่ยนหรือว่ากลิ่นเปลี่ยน แป้งเด็กอายุการใช้งานจะอยู่ที่ สาม ปีจากวันที่ผลิต เบบี้ออยล์ หลังจากเปิดขวดแล้วจะอยู่ได้ สาม ปี ไม่ควรนำมาใช้เพราะอาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะคะ สบู่เหลวประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี แล้วแต่สูตร แนะนำให้ดูวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุบนฉลากค่ะ
Okay.
ห้า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของใช้ น้ำยาล้างขวดนม ประมาณ สองถึงห้า ปีขึ้นอยู่กับการใช้งาน หากรั่วหรือว่าถูกความร้อน อายุการใช้งานก็จะสั้นลง น้ำยาซักผ้าขาว หลังจากเปิดใช้งานแล้วควรใช้ให้หมดใน หนึ่งถึงสาม เดือน เนื่องจากประสิทธิภาพจะลดลงเรื่อยๆ น้ำยาปรับผ้านุ่มใช้ได้ สองถึงสาม ปี แต่กลิ่นหอมจะอยู่ได้ เก้าถึงสิบสอง เดือนค่ะ หก นมผง เมื่อเปิดใช้งานแล้ว นมผงของลูกอยู่ได้เพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ภาชนะบรรจุต้องสะอาด ไม่ชื้น ทึบแสง ใช้ช้อนที่แห้งสนิทในการตักนมเพื่อป้องกันนมเป็นก้อน บอกเลยว่าบางอย่างใช้หมดก่อนหมดอายุอีกนะคะ อีกสิ่งที่สำคัญคือวันผลิต หากเป็นไปได้ควรเลือกสินค้าที่มีการผลิตไม่นานมาก เพื่อคุณภาพของสินค้าที่ดีที่สุดค่ะ ดูแลลูกด้วยสองมือ เพราะลูกคือหัวใจของพ่อแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร